สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่สามข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหกนะครับ เป็น เนื้อหานะครับที่คาดว่ายอห์นน่าจะเป็นผู้ที่เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะ ประมวลนะครับ ภาพความเข้าใจให้กับผู้ที่รับจดหมายในเวลานั้นเนี่ยให้รู้ว่าการที่เรามาเป็นคริสเตียนนะครับเราเองนั้นเนี่ยต้องเป็นคริสเตียนแบบไหนก็คือว่าเป็นคริสเตียนที่เชื่อและไว้วางใจในพระบุตรก็คือผู้ที่พระเจ้าเองได้ทรงเสด็จมานั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ ไว้วางใจในอะไรครับในพระดำรัสของพระองค์ไว้วางใจใน พระราชกิจของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์เองนั้นเนี่ยได้ทรงโปรดลงมากระทำบนโลกใบนี้เพราะว่า ยอห์นเองนั้นเนี่ยได้พูดว่า พระเยซูคริสต์เองนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่เสด็จมาจากสวรรค์กำลังหมายถึงว่าพระเยซูเองนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาแต่พระองค์เองนั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์และพระองค์เองนั้นเนี่ยก็พูดหรือนำสิ่งที่เป็นเรื่องราวของสวรรค์เองนั้นเนี่ยมาสู่โลกใบนี้แต่สำหรับผู้ที่เชื่อก็จะเข้าใจและรู้ว่าพระเยซูคริสต์เองนั้นเป็นความจริงนะแต่ผู้ที่ไม่ได้เชื่อไม่ได้วางใจในพระเยซูคริสต์เองนั้นก็จะไม่ยอมรับในถ้อยคำของพระเยซูและก็จะไม่เข้าใจถึงเรื่องราวนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเอง ขอให้เราเองนั้นเนี่ยได้ให้ใจของเราความคิดของเรานะครับเป็นหัวใจที่ยอมรับความจริงของพระเยซูคริสต์นะหัวใจที่ยอมรับ คำสอนของพระเยซูคริสต์ หัวใจที่เชื่อ และไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นนะเมื่อเราเชื่อไว้วางใจในพระองค์เนี่ยความเข้าใจของเราที่มีในแผ่นดินของพระเจ้าความเข้าใจของเราในเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าเองนั้นเนี่ยก็จะ <coughs> มีมากขึ้น นะเพราะอะไรครับเพราะว่ามีบางเรื่องนะที่เราเองนั้นอาจจะอ่านและเราเองนั้นก็ไม่เข้าใจหรือเรางง แต่ถ้าเราเองนั้นถ่อมใจลงยอมรับเชื่อฟังนะถ้อยคำของพระเจ้าถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ เราเองนั้นก็จะได้รับการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อที่เราเองนั้นจะเข้าใจถึงความจริงของพระองค์เพราะฉะนั้นยอห์นเองนั้นเนี่ยได้ ทำให้เราเองได้เห็นภาพว่าพระเยซูคือพระเจ้าผู้ทรงเสด็จมาในโลกนี้และพระองค์เองนั้นเนี่ย เคลื่อนไปด้วยสิทธิอำนาจของพระองค์ด้วยความจริงและด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์เองนั้นเขาเองนั้นก็จะอยู่ภายใต้พระองค์และอยู่ภายใต้การนำแห่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์และจะทำให้เขาเองนั้นเข้าใจในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับขอให้เราเองนั้นเนี่ยเชื่อไว้วางใจในถ้อยคำของพระเยซูคริสต์นะครับและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ปกคลุมอยู่ในความคิดของเราและนำหน้าชีวิตของเราและเราเองนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้านะครับรอคอยการมาแห่งแผ่นดินสวรรค์ ตามพระสัญญาของพระองค์ดังนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับความเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นความจริงความเชื่อในพระเยซูคริสต์จะช่วยให้เราทั้งหลายเองนั้นเนี่ยได้เข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ตามพระสัญญาของพระองค์ความเชื่อในพระเยซูคริสต์และไว้วางใจในพระองค์ก็จะทำให้เราเข้าใจในเรื่องแผ่นดินของพระองค์มากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าอำนวยพรครับ